ป่ะ ผมเป็นตัว damage นะรอบนี้ ก็คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่าถ้าหากฝั่งตรงข้ามมีตัวบินนะครับ มันสามารถแบบจัดการได้ง่ายๆมากเลยฮะเฮ้ยมีคนเล่นเหมือนกันเลยอ่ะ ยิงแล้วกันยิงแบบนี้มันต้องโดนสักคนแหละโดนสักคนโดนอุ้ยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย พังไป โอ้ยไม่โดนโอ้ยโอ้ยมันหายตัวหายตัว แป๊บแป๊บแป๊บผมหามุมก่อน ต้องมีคนมาตรงนี้แน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ลืบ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  ต้องหามุมวางดีๆครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนยิงอ่ะของเราอุ้ย เอ้ย มาดิ <laughs> ใครจะตายก่อนกันใครจะตายอุ้ยนี่ไง <laughs> มันแหลมมันแหลมมา เดี๋ยวป้อมเราต้องหาป้อมอุ้ยป้อมยังไม่แตกทุกคน ถือว่าป้อมเรายังอยู่รอดครับ เอ้ย เราว่าต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ นี่แน่อุ้ยอุ้ยมีคนบินมีคนบิน ไอ้แต่จริงวางตรงนี้ก็ได้นะ นี่เรามีที่ใหม่แล้วทุกคน <laughs> มาดิครับเฮ้ยนี่ไงมีคนบินมีคนตัวบินมีตัวบิน อุ้ย แตกครับ ดูดิดูเลือดโอ้โหเกือบตายเมื่อกี้ถ้าผมยิงตัวอีกนัดหนึ่งนะคือตายแน่นอน ดู damage เรา 1,500 ละ <laughs> ยิงเพลินนะป้อม มหาภัยหรือมันคือมันยิงแรงมากเลยนะ เอาชนะละ เดี๋ยวดูรอบต่อไปไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะครับ มันคือมันเอาไว้แก้ทางไอ้ตัวที่มันบินนะครับ มันแบบยิงแม่นมาก แล้วก็แรงด้วยนะครับคือถ้าสมมุติเราตั้งป้อมไว้แล้วฝั่งตรงข้ามมันบินนะคือมันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
Push your limits.
คือมันจะยิงคนก็ไม่ได้ไงมันก็โดนป้อมยิงไง พอมันมายิงป้อมมันก็โดนคนยิงครับ ก็คือมันไม่แบบไม่ได้มีโอกาสช่วยเพื่อนนะครับ
Think of it as
นอกจากจะมีเพื่อนข้างล่างมาทำลายป้อมแล้วเราพยายามแบบวางหลบๆแอบๆหน่อย แต่มันเล่นสนุกเล่นง่ายด้วยนะตัวนี้ อันติมันคือแบบ เหมือนยิงลูกลาวาลงไปครับ อยู่บนพื้นนะ ประมาณ 7-8 ลูกมั้งครับ ก็คือใคร เดินมาเหยียบมันก็จะเลื่อนลดเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้ผมจะต้อง โอ้ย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  นี่แน่ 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 โดนไปดิ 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 โดนไปดิครับ โดนป้อมไปดิครับ โดนป้อมไปดิครับ ยิงยิงยิงอย่างเดียว ไม่สนใจแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้มันมีทาง โอ้ยนี่ไง เดี๋ยวเราวางตรงนี้ดีกว่า ยิงไม่โดนนะ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนน้อย <laughs> เดี๋ยว ป้อม ทำลายป้อมก่อน เฮ้ย อุ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนมา โอ้ย ฮิว ฮิว อุ้ย นี่ไง สวย โอ้ย สุดยอดมาก เกือบตาย เพื่อนซับดีมากเลย เฮ้ย นี่มีคนไหมเนี่ย เอ้ย ไม่เอาเดี๋ยว ผมว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงพุ่มหญ้า น่าจะดีสุดครับ นี่ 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 เดี๋ยวเราวางตรงนี้ นี่เลย เนี่ย นี่เลย วางแบบนี้เลย <laughs> เอาเข้ามาทำไม เข้ามาทำไม เฮ้ย เฮ้ย มีคน นี่ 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 อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อะไร หนีไปไหน หนีไปไหน อุ้ย โดนป้อมยิงตาย โคตรโกงอ่ะ ทุกคนป้อมอ่ะ ตัวฮิวก็โกงอยู่นะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับฝั่งนู้น <laughs> มันตั้งได้แค่ เสียดายมันตั้งได้แค่ป้อมเดียวอ่ะ อุ้ย ดูดิ ดูดิ โอ้ยยิงโคตรแรง โอ้ยเล่นง่ายแล้วโคตรเกรียนเลยครับ มันวางได้แค่อันเดียวใช่ไหม มันน่าจะวางได้2อันเนาะ มันจะโกงไปแบบนั้นนะ โอ้ถ้าวางได้2อันนี่คือแบบแทบไม่ต้องทำอะไรครับ วางป้อมอย่างเดียว ยิงธรรมดามันก็แรงอยู่แล้วอะไอตัวเนี้ย ตอนที่ยังไม่ตั้งป้อมอะครับ โอ้ยดูอันนี้เดี๋ยว โอ้โห อันติรัวๆ ปูมอุ้ยแต่มันยิงแรงนะทำไมผมเล่นแล้วมันยิงโคตรเบาเลยวะตัวนี้ มันนะตัวนี้ อุ้ย tier 7แล้ว ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ เดี๋ยวต่อไปผมจะหาตัวเด็ดๆมาสำหรับใครที่ฝึกเล่นอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ฝึกเล่นเหมือนกันเราไปฝึกพร้อมกันนะครับ ตัวไหนที่คิดว่าเล่นง่ายสุดผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย